Sun Sport Shop ร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกม Roblox และบริการกดผลและเติมพาร์ทในราคาถูกมากนะฮะ แถมยังมีบริการเติมเกม Valorant อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับ วันนี้เกม Free Fire ใน Free Fire อัปเดตกิจกรรมก็เยอะเหมือนกัน แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง Facebook นะครับทุกคน แล้วก็กับเกม Free Fire นี่แหละ เพราะว่าพี่บอมล็อกอินกับเกม Free Fire ไว้เนาะ แต่พี่บอมก็จะมาสอนนะครับ หลายๆคนนะครับ อาจจะแบบยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ทราบทั่วถึงกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณวันที่อ่า ที่จริงมันมันวันนี้ใช่ไหมครับ ยี่สิบแปด นี่แหละวันวันนี้แล้วก็อีกทีก็ สามสิบ ใช่ไหม Facebook เขาจะอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนชื่อแอปนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อ Facebook เล่นไม่ได้นะ ก็คือเขาจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวเขาจะอัปเดตเลยนะครับเนาะก็ให้ทุกคนทำตามวิธีนี้ก่อนนะครับนะครับ ไม่ทำตามก็อาจจะเข้าเกมไม่ได้สักครู่หรือว่าสักพักหนึ่งนะครับ ก็พี่บอมยังไม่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 ทราบนะครับว่าเราจะเข้าเกมได้อยู่ไหมนะครับ แต่ก็ทำตามไว้ก่อนเนาะก็เหมือนแบบว่าสำรองข้อมูลไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นแหละทุกคนนะครับ ก็ ใครที่ล็อกอินกับ Google หรือว่า วี เค อะไรอย่างอื่นน่ะก็ไม่ต้องทำนะครับผมแต่คนที่ล็อกอินกับ Facebook พี่บอมเชื่อว่าน่าจะมีเยอะมากๆนะครับหนึ่งในนั้นก็มีพี่นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองมาทำตามพี่บอมดูนะครับ ว่าทุกคนได้ทำตามแบบนี้หรือยังนะครับ เพื่อความปลอดภัยของรหัสเราอย่างเช่นรหัสพี่บอมเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยดูดิเพชรตั้ง สี่หมื่นเจ็ดพัน หายไปเลยนะครับทุกคนเนาะก็ซวยอีกนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่จะให้ดูของพี่อ่ะพี่ล็อกอินเรียบร้อยหมดละนะครับไอ้ละหงรหัสอะไรผ่านอะไรหมดละนะครับ แต่เดี๋ยวพี่บอมจะมายกตัวอย่างของอ่าอันนี้เป็นเฟซของน้องพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะลำทำตามให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับ ว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่หน้าเฟซของน้องดีกว่านะครับมา โอเคครับ เดี๋ยวพี่ขอขอขึ้นขอขึ้นเฟซก่อนนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้ดูประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวล่วงละเมิดน้องพี่เกินไปนะครับโอเคขอเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็ดูตามกันเลยนะครับก็อันดับแรกนะครับให้ทุกคนมาเอ่อคลิก ถ้าเป็นในคอมนะอ่ะในโทรศัพท์ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับไปที่การตั้งค่าส่วนตัวนะครับแล้วก็การตั้งค่านะครับ นะฮะเดี๋ยวอะไรที่ผมเซ็นเซอร์ได้ผมเซ็นเซอร์ไปก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็ให้ฟังผมแล้วกันนะครับเนาะก็คลิกที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ อ่าคลิกเช็คดูก่อนนะครับว่าอันนี้นี่ครบหรือยังนะครับแล้วก็อันที่หลักๆก็คือการรักษาความปลอดภัยและเข้าสู่ระบบนะครับนี่เข้ามาเลยนะครับ มันก็จะมีอันแรกนะครับ อันแรกมันก็จะเขียนว่าตรวจสอบการตั้งค่าความปลอดภัยที่สำคัญนะครับ ให้เราดูได้นะครับ คลิกดูเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเลยนะครับ คลิกไปเลยนะครับ นี่วิธีรักษาความปลอดภัยนะครับ เราดำเนินการต่อนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะทุกคน อันนี้คือยังไม่ได้ทำเด้อนะครับ นี่ให้เราถัดไปนะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นใช้งานใช่ไหมนี่เราเริ่มต้นเลยนะครับปุ๊บ ได้หมดเลยนะครับ เห็นไหม เราจะเริ่มต้นด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส หรือว่ามีแอปก็ได้ มันจะมีบอกอยู่นะครับเนาะ นี่การยืนยันสองขั้นนะครับ เอาแบบว่า เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ อ่า ได้หมดเลย แล้วแต่เรา มันแล้วแต่เรานะครับทุกคน แล้วเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อ่ะ พี่บอมขอเซ็นเซอร์นะครับ โอเคครับ ขอแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ โอเคครับ แล้วมันก็รอรหัสหกหลักนะครับ ส่งมาใน เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์เรานะครับ อ่า แล้วก็รอนิดนึงนะครับ อ่า มาละ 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 ของพี่บอมมาละ ก็ใส่นะครับ ที่เขาส่งมานั่นแหละนะครับ อ่า ใส่ปุ๊บ ดำเนินการต่อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รอหมุนสักครู่นี่ ก็บอกว่ายืนยันตัวตนสองชั้นสำเร็จนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ยืนยันใช้ใช้หมายเลข อ่ะ ใช้ไปเลยครับ รหัสผ่าน โอเค ก็ใส่รหัสผ่านครับ ยืนยันตัวตนสองชั้นได้อัปเดตแล้วตกลง เห็นไหม เรียบร้อยครับ แบบนี้เองนะฮะ แล้วเราก็สามารถทุกอย่างนะครับ เปิดการแจ้งเตือน เปิดอะไรแล้วแต่เราได้หมดเลยนะครับ แต่พี่บอมยังไม่เปิดแล้วกันนะครับ ขอกลับไปก่อนนะครับ ตอนนี้คือเราสองขั้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเหมือนเดิมนะฮะ คลิกมาที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ ตั้งค่าเหมือนเดิมเลย แล้วก็นี่ครับ รักษาความปลอดภัยนะฮะ เห็นไหม นี่เรียบร้อยละ ตอนนี้คือตรงนี้นะครับ การยืนยันสองขั้นนะครับ เราเปิดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม แล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับ เราได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหม จะบันทึกไว้เบราว์เซอร์เพื่อคุณเลือกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คือ ไอ ดี เราอะไรประมาณนี้ บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนต้องมาทำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ยืนยันนะครับ ผมไม่การันตีว่าทุกคนรหัสจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนเนาะ หลักๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาอธิบายในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่ง รูปภาพที่จะให้ดูดังต่อไปนี้นะครับ มันจะเป็นแบบว่าที่ Facebook เขาส่งมานะครับ แต่ของพี่บอมไม่ส่งนะ เพราะพี่บอมยืนยันอะไรหมดแล้วนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ อันนี้คือข้อมูลเนี่ยพี่บอมไปหามานะครับ มันก็จะส่งมาว่าคุณมีเวลาอีก สิบห้า วันในการเปิดใช้งาน Facebook นะครับ Pocket นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือการยืนยัน สอง ขั้นตอนนั่นเองนะครับ เอาอธิบายง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่เปิดเราจะไม่สามารถ ใช้งานบัญชี Facebook ได้นะครับ แล้วก็เกมก็จะโดนล็อกไปด้วยนะครับ เออ นะครับ ประมาณนั้น ตอนนี้คือมีคนโดนแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีแล้วนะครับ เข้าเฟซไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าทุกคนลองทำตามพี่บอมดูก่อนนะครับ ว่าเราได้ทำการยืนยันรหัสสองชั้นหรือยัง ได้ทำการ ใส่ความป้องกันหรือว่าเพิ่ม ยังไงอ่ะ ข้อมูลเปิดใช้หรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ Pocket Pop Up นี่แหละนะครับก็เอาง่ายๆคือใช้ไว้เถอะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะ ไม่ทันการนะครับผมก็มาแนะนำคร่าวๆให้ทุกคนแล้วก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรสงสัยถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพยายามตอบให้นะครับเนาะแต่แรกๆอาจจะไม่ตอบเพราะว่า stream อยู่นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับสงสัยอะไรยังไงนะครับกลัวทุกคนจะเข้าเกมไม่ได้เฉยๆเนาะเสียดาย ไอ ดีนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับใครทำแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับที่แบบว่าป้องกันรหัสไว้หรือว่า safety ของตัวเองไว้นะครับผมเนาะก็ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวงงอะไรก็สงสัยอะไรก็ถามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมเนาะก็ขอบคุณมากๆครับกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นกิจกรรมที่แบบมาอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปพี่อะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นกิจกรรมอ่านี่ครับ เข้ามาแล้วนะใครที่แบบมีเหลือแลกเนี่ยก็มาแลกได้นะครับซึ่งผมแลกไปละสองชุดนะครับผมเอาแค่สองชุดผมชอบสีแดงนะครับเนาะประมาณนี้นะครับชุดเนาะโอเคนะใช้พิมพ์เขียวแลกนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายโชคดีครับ